ยิงทนงองอาจไอ้หน้าหมี อยู่มา8 ปีทำชีวิตกูชิบหาย งานไม่หาหาแต่เรื่องโถยควาย คนสบายเพราะเซลล์สมอง 80,000 เซลล์
เห็นกูทำงานหน่อยมึงบอกกูโปรโมทเก่ง ถามกับเองเองตอบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แต่ถ้าถูกกฎหมายนี่เอาใหญ่เลยนะเพื่อนกูใครๆดูก็รู้ว่ามึงตาแดงไอ้ป๊อป ตันไฟตันคอนเสิร์ตใหญ่โปสเตอร์เด่น แต่ต้องนั่งเก่งกดบัตรยากชิบหาย โอ้ยถ้าไม่ได้แขกรับเชิญเราคงตายคงชิบหายจะเจริญพร เมื่อวานนี่ ดูทวิตเตอร์ตลอด ในใจคิดเฮ้ย ทำไมอยู่ดีคอนเสิร์ตเราขึ้นเทรนด์ว่าป๊อปยังไม่ได้เล่นเลย
ตอนกูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมีเทรนด์ตัน Fight ตันขึ้นกูบอกเอาแล้วโอ๊ตมึงกับกู เอาอีกแล้ว คงมีเรื่องบางอะไรบางอย่างแหละ พอเปิดขึ้นมาอ๋อ เรียกได้ว่าการตลาดเต็มไปหมด แต่ก็ยังต้องยอมรับว่าเนี่ยที่เราเห็นบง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 กันอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็คือคนที่ใช้เงินเป็น
เดี๋ยวมันจะเสียดายนะถ้าไม่ได้มาดูอ่ะ
และอะไรที่บิลกินคิดไว้กูจะทำให้หมดเลย
แต่อยากให้รู้นะครับว่าจริงๆบิวกิ้นตั้งใจมาก
ใช่
แล้วก็ซ้อมทุกวันเนี่ยตั้งใจสุดๆเลยถึงแม้วันนี้น้องไม่มาแต่ว่าพวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้น้องใช่ไหมครับขอเสียงดังให้กับบิวกิ้นหนึ่งทีครับทุกคน หายไวๆเด้อ
อันนี้น้องบิลกิน
อ่ะ
เราเข้าใจได้
อ่ะ
เรื่องเจ็บป่วย
อ่ะ
แต่ตอนมึงโพสต์ IG ขึ้นมาตอนนั้นกูช็อกเหมือนกัน ตอนแรกกูนึกว่าแบบอ๋อโอเค6-7
อ่ะ
สิงหาคือคอนเสิร์ตเดี่ยวป๊อปปองกูลละ กูก็ไม่เคยคิดว่ากูจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact เหมือนกัน
เอาจริงนะ ตอนกูตรวจแล้วกูขึ้นมาใจกูเสียเหมือนกัน ในใจกูคิดเอาแล้ว พอนั่งนับวันโอเคมันยังพอได้เพื่อนแล้ววันนี้เราก็เลยอยู่ที่นี่ครับและนี่คือคอนเสิร์ตตันไฟตัน
โอ้ มึงจะถามมันอีกนานไหมเนี่ย เอาให้ชิบหายพอๆกันไปให้หมด
เอ้ยอาร์ตเดี๋ยวนะ
เอ้า
อาร์ต
มึงก็โดนเหรอเนี่ย
อาร์ต ถามคำหนึ่งในดิสนีย์มีโลงศพด้วยเหรอ
สุริยาเข้าพอดี
ไม่แล้วมึงอะเหมือนลงศพที่เห็ดขึ้นหัวด้วยนะ
ถามมาอยู่ตั้งนานเนี่ยอยากถามข้างหลังมึงถามถามถามดีกว่ามาได้ออกมาถามนะว่าจะแต่งที่อะไรกันเนี่ย
นี่มา3คนพอดีเลยนี่วงเวลาคอรัสก็ต้องมี3คน
เออ
จบเลยอันนี้จบแล้ว
จบนะ
คนจะได้ไปเรื่องอื่นต่อ
โอเค โอเค
ที่อยู่ในใจได้ไหมฮะ
เดี๋ยว
สองรอบ
แป๊บนึงนะ มึงเป็นนักร้องจริงปะเนี่ย
เพลงไม่คุ้น
โอเคฮะ
เพลงมึงพี่ป๊อป
เพลงมึง
ทำไมอยากเธอ กลัวรักมันไม่ ไหว